S C B D Y
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
อ่านว่าอะไร
ฟาร์ม
ดีแมนตัวนี้
เจ้าตัวนี้เลย
และโอกาส
เจ้าอัปเกรดพันเจอร์วูแมน
ครับ
ซึ่งทุกคนจะน่าจะถามว่าผมหายไปไหนมา
ก็ได้เลือก
อันจริงนี้ผมตั้งใจครับตั้งใจทำมากๆเลย
ตัวละคร และต้องลอง
แต่ผมว่าทุกคนต้องสงสัยแล้วแหละว่า
กันว่าต้องอะไร
เฮ้ย มึงโกหกหรือเปล่าเนี่ย
นี่ทางนั้น
เอาจริงผมก็
ก็ไม่รู้
ก็แค่ขี้เกียจเท่านั้นแหละ
สำคัญตัวไหนไม่สำคัญใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกันนะ
ผมหมด ผมมีผู้ติดตามประมาณห้าร้อยสิบคนใช่ป่ะ
ครับทำให้
แต่แล้วทีนี้ผมก็คิดไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ก็เลย
เขาให้มา
ก็เลยคิดอยู่ตั้งนานตั้งนานใช้เวลาหลายวัน
ยาว ขอบอกเลยนะ
แล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนด้วย
ธรรมดาครับ damage
สุดท้าย
มันนั้น
ก็เลยถามทุกคนเลยว่าอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไร
ประมาณห้าร้อยครับแล้วก็อัพ
ก็คือ map นั่นเอง
พัน
สรุป map ที่หนึ่งก็คือ
ทุกคน
นี่เลย Skibidi Tower Defense
และ ไว อัพตันได้ประมาณอยู่
นี่
ห้านั่นเอง
เจมแดงแล้วมันก็น่าจะเปลี่ยนตู้แหละ
ว่าโชค
ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่น
เกม
นี่กันเลยดีกว่า
ตัวไหน
วิดวิววิดวิว
ตัวเริ่มต้นมันไปเถอะครับ
อืม โอเค
มันจัดเล็กกันเถอะนะเราก็
ใช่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 ซี
เริ่มต้น
บี ดี ไหมไหม
ตัวละครใหม่ดูครับคือเบิร์ดบัตต้าแมนตัวละครที่ค่อนข้างจะต่ำเลยครับ
หรืออีตายแล้ว
ไม่ต่อหรือว่าอะไรวะเนี่ย นึกว่าดินสอ เกมความโหดของมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ครับไม่ใช่นะครับใครที่เคยเล่นตามการ
นะ โอ้ยอะไรช้า
จะพาดูการผ่านกันนั่นเอง แต่เราก็ผ่านมาได้ครับเพราะว่า
เดี๋ยวเราจะทำการ
เราแบกครับ
วางอัปเกรดไททันซีนีมาก่อนเพราะว่าไททันซีนีมาเหลือแค่เวลเดียวเท่านั้น
ตามต่อไป เลือกตัวละครที่จะมาทำการสุ่ม buff ที่ได้เลือกวิญญาณครับ ที่ได้
ไป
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 ฟังได้
ไป
นะว่า
โอ้โห
ตารางดูครับว่าโอกาสออกของมันนั้นแค่สิบ
ไป
ครับ
ไททันซีนีมาฉันเลือกนาย
ระยะสองเท่านั่นเองครับทุกคนและอีกหนึ่งตัว
อัพเวลกันเลยดีกว่า
ครับก็คือจะไป
อัปเกรด
ก็ได้มาดูครับว่ามันมีความสามารถอะไรความสามารถของมันก็คือมีโอกาสสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่จะโจมตี damage สองนั่นเองซึ่งมันก็ไม่ค่อยโจมตีเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะและอีก
โอ้โห เงินไม่พอ
buff ก็คือเจ้าเฟซครับ
กำลังจะเกิดเดินคุมกำเนิดไว้ก่อน
หน้า buff ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับพันห้า คือน่าจะไม่ใช่นะ
มา
เ
มาเลย
มาทุกคนมันคล้ายๆอันนี้
นี่เวลผมเหลืออีกแค่ไม่กี่เวลเท่านั้น
สองเท่าครับ
อัปเกรดซามูไร
ผมเคยเล่นไปหลายรอบนะแต่ก็ยังไม่ได้สักทีเพราะว่าผมมีโอกาสออกน้อย ได้ว่าไงเลย ครับมาทำอะไรอ่ะไหนๆก็มาสุ่ม buff นะครับ
อัปเกรดตัวหน่อย
ให้หมดทุกตัวเลยแล้วกันนะตัวที่ต้องใช้และเจ้าดีเจแมนก็ได้ buff อันทัชเบิลครับเราได้จริงหรือเปล่าก็ได้ลองมาดูคุณสมบัติของมันครับคุณสมบัติมันก็คือการ
อัปเกรด
แต่ว่าเจ้าแมนก็คือมันเป็นตัวต้นเกมที่สร้างมาจาก
เอา
ได้
อัปเกรดคลิปเลยไล่ โอ้ yes วิดีโอโยโยโย
ก็ ตัวแน่นอนครับก็ได้ ครับที่ด่านนี้มีความยากต่างดาวครับแต่ว่าผมก็สาว เรียกตัวเจ้าสกิลแมนไปก่อนครับที่มันบอกว่าถ้ารับแบบ ตัวก็ยังหลุดอยู่ครับ
อืม
ก็ครับนั่นแหละเอาหลุดแล้วครับหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับระวังตัวก่อนครับ
อ่ะ
ผมว่าน่าจะไม่ค่อยหนักทุกคนผมว่า
โอเค
ต้องต้อง
นี่ไงเราก็จะได้
ต้อง
เราก็จะได้เลเวลแปดมา ครอบของ
ยามาพวกตัวครับดูหน้า
ทีนี้เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนเป็นพันเจอร์วูแมน
ดูนะครับแต่พอ ระยะของยามาพวกมันแล้วโอ้โหทุกคน ไอ้เตอร์แม่งโคตรโกงครับ ระยะ
นี่ไง
โคตรเลยตอนแรกครับยามันพวกไม่ได้ระยะห่างแคบมากครับ
แล้วเปลี่ยนไปเป็นพันเจอร์วูแมน
เจ้าตัวละคร ครับกับเตอร์แมน ครับเพราะว่า เลย
อืม
สามารถผ่านได้ครับแต่ใช้เวลา เมื่อจบแบบไปครับแล้วเป็นการชั่วโมงครับเมื่อเราไปดูครับยาว
ไปลุยลุย
ครับ
อืม
ครับจะได้พักด้วยนะ
พวกเราไม่ใช่สายรีวิวอุ้ย
ที่ช่วงนี้ก็จะฟาร์ม
แล้วสิ
ยาวเลยครับ
มีปืนด้วยอ่ะ โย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 จะไม่ไหวเหรอ
เรื่องนั้นก็ชื่อว่า
ต้องไหวสิโย
สไปเดอร์แมน ก็
ทำไมอ่ะ
อะไรหน้าล็อบบี้ครับ
ทำไมอัปเกรดบ่ได้
ครับถามว่าพัก
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
อัปเกรดบ่ได้
น่าจะ ไม่ขอบ แต่ไม่ร้อนครับ
อ๋อ
แป๊บ มาแล้ว
โห
เริ่มไป
เสียเลือดฟรีเลย อัปเกรดอัปเกรด อย่าปล่อยให้มันหลุดรอดมา
ใจที่ฟาร์มมาพักใหญ่ครับ
เสียเลือดเลยอ่ะเฮือ
เวลาและเวลา หนึ่งตัวครับลงไปเลยครับเก้าตัวไม่ได้อะไรเลยครับ ลงไปลงตัวไปแค่ชั่วโมงนะครับลงได้สิบห้านาทีลงฟาร์มเป็นชั่วโมง
เฮ้ย เหตุการณ์จะไม่ซ้ำรอย
แต่เกลือเกลือครับและนี่ก็มาทำการขายดีที่ครับคนได้มาสามพันก็ยังดีแล้วก็ได้มาของครับก็เป็นอาวุธครับทำก็ได้
พันเจอร์วูแมนเก็บเวลยากจัด
ครับก็ได้มาเป็นวัยรุ่น
โอ้โห
ครับการเรียนขาดทุกคนครับเปลี่ยนกันไปว่า ขอตัวได้ไหมน้องชาย แล้วก็ใจดีครับอันนี้ด้วยครับ ตัวจากเป็นตัว
ซามูไรนี่แบบโหดจัด
ให้ไม่แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้เย็นมาเป็นตัว
ซามูไรโคตรโหดเลย
บอกเลย
อ่ะ
แล้วตัวที่กูได้
โอ้โห
อยากจะร้องไห้ทันทีครับ คนต่ออีกสามรอบครับโอ้ได้ทองครับมารับเคสก็
โอ้ยเวล
ทองครับตัวละครที่ได้ยากมากครับเล่น เป็นข้าวแดง
มา ระวังซามูไรที่ตัว
ก็ได้ทองครับ เข้ามาแล้ว ไปเลยรอบนี้
อืม
พวกมันไม่เจ้าจะเป็นแดง ต่อครับแล้วบัฟ ครับดูกันได้
ตอนนี้เลเวลแล้วครับสี่ตัวแล้วครับทุกคน
ครับมาค่ากันต้องไปด้วยครับ
<laughs> มา
ต้อง
วางเจ้าอัปเกรดนะซินิมาแมน อันนี้
เป็นตัวแรก
อันนี้อันนี้อันนี้อาสกิบิดี้ เป็นไงค่ะไอสกิบิดี้นกคุมหลีเห็นไหมฮะ ดมดมดม yes yes เอ้ยจะเว็บสี่สิบแล้วจริงดิ อืมเจอทรยศ เฮ้ยบักทรยศ ไปเลยต้องเจอสกินอะไรบักทรยศไป ฮ่าฮ่าเรียบร้อยตัวทรยศ นี่ นี่เป็นไงตัวทรยศต้องเจออย่างนี้แหละทรยศ ผมต้องวางไมโครโฟนแมน จริงๆผมไม่ต้องวางก็ได้นะแต่ผมแค่อยากวางเฉยๆ เฮ้ยเลเวลสิบแล้วพันเจอร์วูแมน เฮ้ย ลบก่อนลบก่อน เอาให้มันไม่อยู่ตรงนี้ อืม <coughs> อืมโอเคดูเหมือนว่าเราจะพร้อมแล้วนะครับทุกคน เรามาหาอะไรกันดีกว่า อืม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าผมแบบเบื่อมากแล้วก็เราต้องเรียนด้วยรอปิดเทอมก่อนเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้มันบ่อยๆนะ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดผมต้องสร้างสรรค์หน่อย ไม่สร้างสรรค์ก็เบื่อตาย <laughs> กลัวทุกคนเลิกติดตามต้องหาคลิปมาลงก่อน เอาเป็นคลิป Free Fire ไปก่อนช่วงนี้ผมก็เล่น Free Fire นั่นแหละ ดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์มาให้ เดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์มาแล้วก็ทำนะครับ เออบางทีก็น่าจะแบบคลิป Minecraft อะไรอย่างงี้บ้างนะครับ แต่ ที่แน่ๆเลยคือคลิป Minecraft ผมไม่ค่อยลงเพราะมันเบื่อ แบบเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในแบบหนึ่งบล็อกอะนั่นแหละผมไม่ค่อยได้ลง จริงๆผมก็เล่นอยู่นะแต่ผมเล่นเวลาไม่มีเน็ตอะ ทุกคนเข้าใจใช่ป่ะแบบคนไม่มีเน็ตแล้วไปเล่นเกม ไหมครับดีไม่ต้องใช้เน็ตอะทุกคนน่าจะเข้าใจนะ แล้วผมแล้วผมก็จะถ่ายคลิปด้วยนะแต่ ตอนผมไม่มีเน็ตผมถ่ายคลิปแล้วคลิปมันหายอะ คือว่าตอนนี้โคตรสร้างสรรค์เลยอะ ติดป้ายชื่อไว้แล้วว่าเมลยี่สิบสี่ ก็คือปีสองพันยี่สิบสี่นั่นแหละ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมเราว่าคลิปแรก คลิปแรกที่เล่น Minecraft หนึ่งบล็อกคือปีสองพันยี่สิบสี่อ่ะ เออ พูดมากขึ้นเลยเรา พูดมากจนเยสตอนนี้แบบสี่สิบเก้าแล้ว นะ เฮ้ยบันเจวูเมนทำไม ทำไมกากจังวะเนี่ย อุ้ยเลเวลก็ ยี่สิบ จะใช้แล้วโอ้ยแห้งก่อนพอดี มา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 พันเจวูเมน ไม่ใช่พันเจวูเมนดิในคอมพิวเตอร์เออ อืม ไปไป อ่ะ ฉันมอบให้นาย พายุสุดแสนที่จะร้อนแรง แล้วก็ skill ฮ่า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  เดี๋ยว skill ย้อนกลับไปหน่อยซิ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เอาไปเอาไปไป ฉันให้นายโอ้โห แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคไปกันทุกคนสนุกไหมแบบนี้ ทุกคนสนุกไหมครับถ้าสนุกก็กดไลค์ด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปทำคลิปอื่นต่อ เอามุงกุสนี่ว่า เดี๋ยวเราจะมาสุ่มครั้งสุดท้ายกันดีกว่า อืมอุ๊ย อยากได้วะ อยากได้ไอโทเวอร์ฐานที่ผมมีไอโทเวอร์อยู่แล้วเนี่ยวะนี่ไงไอโทไอโทเวอร์เวลสิบ แต่น้องผมเรียกมันอินโทเวิร์ดเฉย เนี่ยรัดอันนี้คือร้านเลเซอร์นะครับ ใครอยากได้ไหมถ้าอยากได้อะ add ชื่อเพื่อนผมมันได้เลย นะชื่อเพื่อน ผมอันนี้คือชื่อผมนะครับ add เพื่อนมาได้เลย ชื่อ Y U T O F K I ตอนผมเบื่อผมก็จะไลฟ์สดนั่นแหละ ช่วงนี้จะไลฟ์สดแต่เกม Free Fire เฮ้ย ไอโชเวอร์ไม่มีมั้งเหรอ โอ้ เหมาะสมกันจริงๆสไป Spider Speaker กับ Spider Camera เข้ากัน โคตรเข้ากันเลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บายบาย เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าอยากให้ดูอีก ถ้าอยากให้ถ่ายอีก กดไลค์กดติดตาม ตอนนี้เลย